โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ความรู้ที่พ่อสอนลูกไม่มีอะไรที่จะทำเกี่ยวกับ พลังอิทธิฤทธิ์ มนตราวิเศษก็ไม่ได้ทำงานอยู่กับการศึกษา คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ทำไมเทพถูกกล่าวว่าเป็นผู้มีภูมิปัญญาในขณะที่มนุษย์นั้นไม่ใช่ คำตอบเพราะเทพนั้นเต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมดในขณะที่มนุษย์นั้นไม่มีคุณธรรม เป็นเพราะเทพนั้นเคยมีภูมิปัญญาที่ผู้คนบูชาพวกเขา แบตเตอรี่ของพวกเขานั้นถูกชาร์จและนี่แหละทำไมพวกเขาจึงถูกกล่าวว่ามีค่าเป็นปอนด์ เมื่อแบตเตอรี่ของเขาเริ่มหมดไฟพวกเขานั้นก็มีค่าเป็นเพนนีเท่านั้นและพวกเขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีสติ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรกให้สะสมพลังของความเงียบ ลูกลูกจะต้องไปสู่โลกแห่งความเงียบด้วยพลังแห่งความเงียบ จงเอาพลังโดยการมีการจดจำพ่อแล้วจงมาเป็นนาย ทำตัวลูกเองให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส จุดที่สองโดยการศึกษาอยู่กับสิ่งสูงสุด ลูกดวงญาณจะกลับมาสูงสุดได้ โดยการทำตามหนทางของความบริสุทธิ์จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ จงมาเป็นผู้นำทาง พรของบัพตดาขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณพิเศษผู้ที่มีความรู้ของอัลฟาพระเจ้าและทำตาม ศาสนาแห่งความบริสุทธิ์ดั้งเดิม บัพตดายินดีที่ลูกของท่านแต่ละคนนั้นเป็นดวงญาณพิเศษไม่ว่าเขาจะแก่ไม่ได้รับการศึกษาไร้เดียงสาเป็นเด็กทารกเยาว์วัยหรือเป็นผู้ครองเรือนเปรียบเทียบกับโลกแล้วเขานั้นพิเศษ ในโลกผู้ที่อาจจะมาเป็นนักกฎหมายที่ยิ่งใหญ่เป็นนักแสดงและนักวิทยาศาสตร์แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าพวกเขาจะรู้อะไร สติปัญญาของลูกมีศรัทธาและลูกก็พูดด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณว่าพวกเขาสามารถที่จะ ค้นหา ได้อย่างต่อเนื่องแต่ลูกนั้น ได้เข้าถึงท่านเรียบร้อยแล้วในขณะที่มีชีวิตอยู่ในบ้านของลูกลูกนั้นได้ชุบเลี้ยงศาสนาแห่งความบริสุทธิ์ดั้งเดิม และดังนั้นลูกได้มาเป็นดวงญาณที่บริสุทธิ์เป็นดวงญาณพิเศษ คติพจน์ในวันนี้ คนผู้ที่คงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุขตลอดเวลาจะได้รับความรัก จากตัวเขาเองและจากทุกคนอื่นๆได้ อัจฉะโอมชานติ